Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิรินะคะพาเพื่อนเข้าครัว ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนู ต้มจืดวุ้นเส้นนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้นเกี๊ยมฉ่าย นะคะสิ่งแรกก็มีวุ้นเส้นนะคะ หมูสามชั้นค่ะ ใช้รากผักชีพริกไทยนะคะ กระเทียมไม่ต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นเกี๊ยมฉ่ายกระป๋องนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสดีเกลือนะคะอ๋อแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วด้วยนะคะเพื่อนซีอิ๊วขาว ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้คือวัตถุดิบที่ต้องใช้ทำสำหรับเมนูนี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆเป็นมือเป็นเมนูที่คือ สำหรับมื้อเช้าง่ายๆนะคะแล้วก็ได้น้ำซุปที่สดชื่นนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันเลยนะคะเพื่อนๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเรามาดูวิธีการทำนะคะ อันนี้เราก็ต้มน้ำไว้เดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใส่ รากผักชีพริกไทยนะคะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็รอเนี่ยเริ่มมีกลิ่นละนะคะ รอให้น้ำเนี่ยตุ๋นเอาเอ่อความหอมนะคะความหอมรสชาติของรากผักชีพริกไทยนะคะ ออกมานะคะได้กลิ่น กลิ่นออกมาแล้วนะคะ เราก็ จะทำการ ใส่ เนื้อหมูลงไปเลยนะคะนี่นะคะใส่เนื้อหมูลงไปนะคะ ตอนน้ำเดือดๆนะคะเพื่อน ใส่ไป เป็นเมนูง่ายๆนะคะ สำหรับมื้อเช้าง่ายๆ ให้ใครก็ทำได้นะจ๊ะ ใส่เกลือตามลงไปหนึ่งช้อนนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ ปล่อยให้น้ำ น้ำตุ๋น หมูนะคะให้นิ่มนะคะปิดฝาไว้นะคะปิดฝาไว้นะคะ ก็รอให้น้ำเดือดตุ๋นหมูให้นิ่มสักหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไป วุ้นเส้นเอาไว้ใส่ตอนจบสุดท้ายเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะมา ตามชมหลังจากนี้นะคะก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะหมูก็จะนิ่มค่ะ ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ หมูเราก็ตุ๋นเรียบร้อยนะคะ เราก็ จะใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไปนะคะ นี่ใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไป ตอนนี้นะคะ พอเราใส่เกี๊ยมฉ่ายลงไปนะคะเพื่อนเคล็ดลับที่จะทำให้น้ำซุปใสนะคะ เราต้องเปิดไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆ น้ำซุปก็จะไม่ขุ่นนะคะ เวลาเราทำน้ำซุปแกงจืดนะ หรือว่าจะเป็นหมูตุ๋นอะไรอย่างเงี้ย เราต้องเน้นว่าน้ำซุปใสถึงจะน่าทานนะคะเพื่อนๆ นี่เคล็ดลับนะคะ เราต้องใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆ แล้วก็ ไม่ใช้ น้ำปลานะคะ ไม่ใช้น้ำปลาทำน้ำซุป เพราะจะทำให้น้ำซุปมีกลิ่นคาวแล้วก็ขุ่น เราใช้เกลือหรือซีอิ๊วขาว ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ จะปรุงน้ำซุปแล้วใช่ไหมคะ ก็มานะนี่ตุ๋นได้ที่แล้ว ไว้ เราก็จะมาชิมดูนะคะ ก็จะใส่ผงปรุงรสดีลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ ตอนจะปรุงรสเราก็เปิดไฟแรงนิดนึงนะคะ เราใส่เกลือ ลงไปเพิ่มนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ เราใส่ซีอิ๊วขาว ลงไป นะ ซีอิ๊วขาวเนี่ยเราจะใส่ตอนที่เราจะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนที่เราจะ ปรุงพร้อมเสิร์ฟนะคะ นะคะ เสร็จแล้ว ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปณเวลานี้นะคะ นะคะ เสร็จเรียบร้อย สำหรับเมนูต้มจืดวุ้นเส้นเกี๊ยมฉ่ายของเราในเช้าวันนี้ อืม น้ำซุปก็อร่อย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับเมนู ต้มจืด วุ้นเส้นเกี๊ยมฉ่ายนะฮะ แล้วก็ พร้อมเสิร์ฟโรยผักชีลงไป เรียบร้อยนะคะ เป็นอันเสร็จสำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ ใครหิวก็แวะมาที่ครัวพี่ศิริเลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย หมูก็นุ่มกรุบกรุบอร่อย พร้อมเสิร์ฟไปทานข้าวพร้อมกันนะคะเพื่อนไปเลยค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.